ก็สวัสดีครับ พบกับผมการนะครับ วันนี้ผมได้มา2รุ่นนะครับหลวงพ่อพัฒน์นะครับเศรษฐีเจริญพรกับมหากฐิน63รุ่นนิวัฒน์ประธานพรนะครับ มาครับมาลุ้นครับ รุ่นแรกเลยครับมหากฐินนะครับ63นะครับ รุ่นนิวัฒน์ประธานพรนะครับ เมื่อ ทอดกฐินที่ผ่านมานะครับมาแกะลุ้นเนื้อครับว่า จะได้อะไรนะครับ โอ้ สวยครับลงยาสีน้ำเงินนะครับ ลงยาน้ำเงิน เหรียญสีทอง ไม่แน่ใจนะครับว่ากระไหลทองหรือเปล่า ใครทราบนะครับคอมเมนต์ มาบอกหน่อยครับว่ารุ่นนี้ เนื้ออะไรนะครับ ไม่มีใบรายการซะด้วย เนี่ยครับข้างหลังชอบนะครับชอบสวยดีครับ สวยครับเป็น รูปหยดน้ำนะครับ ชอบมากเลยครับข้างหลัง นี่ครับ สวยครับ มาครับมาลุ้นต่อไปครับ รุ่นเศรษฐีเจริญพรครับของหลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วนนะครับ มาดูครับว่าได้เนื้ออะไรครับเลขโค้ดอะไร รู้สึกว่าเมื่อกี้จะไม่น่าจะมีเลขโค้ดนะครับ รุ่น มหากฐิน นี่ครับ โอ้โห เลขเบอร์2ครับ ดูรายการแป๊บครับนวะกะไหลทองพ่นทรายสะกิดเงาครับ เลขโค้ดเกือบตองครับ226โอ้โหสวยครับตรงนี้ มีองค์เดียวในลังนะครับ โชคดีจริงๆเลยนะครับข้างหลังก็สวยนะครับ ก็ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ได้เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวได้เหรียญหน้ามาก็ มาลุ้นครับว่า จะเป็นรุ่นอะไรนะครับ สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับกับผมการครับ